พงศักดิ์สมบัติกำไรครับ ผู้นี้เพิ่นก็เป็นข้าราชการบำนาญครับเกษียณอายุราชการแล้วล่ะ แต่ยังห่วงบ้านห่วงเมืองอยู่ ส่งลูกส่งหลานลงมานะครับคือพิทักษ์เหมือนสีเล่านี่แหละ อาจารย์พงศักดิ์ผอ.พงศักดิ์เพิ่นกับเขามาเป็นที่ปรึกษาให้อีกแรงหนึ่งครับ นี่ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ นะครับผู้ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ครับ พิทักษ์เหมือนสีเล่า แล้วก็ยังมีคุณพ่อ นะครับเพราะว่าแขกมือนี้เพิ่นก็มี หลายระดับนะครับที่สิมาภาษา ที่สุภาพเรียบร้อยนะครับ ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ พิธีสวดพระอภิธรรมนั้นนะครับก็จะได้เรียนเชิญ3ท่าน ขึ้นจุดธูปเทียนนะครับ3จุดด้วยกัน จุดที่1นะครับก็จะได้ เป็นการจุดธูป
แม่ครัวเบิ่งกล้องให้คุณนะ ตั้งใจทำการทำงานค่ะ แม่ครัวครับมีแต่ผู้ที่สวย อิ่มบุญ
เจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในวันนี้นะครับ
บ้านเสียวนั่นว่ามันป้าเสียวนั่นแกงทูบเอาไหมทูบเลย
เบิ่งทาพวกสอด
แล้วที่ทางแค่ใส่เนี่ย
ท่านที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญคุณพิทักษ์เหมือนสีเรา จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ท่านที่สองนะครับกราบเรียนเชิญท่านผอ.ยอด
เจ้าว่ายา ท่าไว้เพิ่นไว้ท่าแต่ของเจ้าของ
เอากราบ
กุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพ ปุยโตอ ริยโตปฏิปันนโก
กราบเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัช
ชัดหน่อย เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าปลามาแล้วทาน เดี๋ยวไม่มีได้ทาน เดี๋ยวก็จะว่าเอา เนี่ย คนนี้เขาก็บอกว่าอิ่มแล้ว <laughs> จ้า กินข้าวเลยยัง อร่อยบ่ แซ่บบ่ เรามีหลักฐาน
บ่ต้องใส่ดอกเด้อ บ่ต้องใส่น่ะ ผู้ไทยกับมาไทยได้แล้วไม่ค่ากับไปล่ะ หันหน้ามาข้างหลัง
อยู่อ่ะ คนไม่ดีก็อยู่คนเนี้ย คนดีคนอื่นไป
โอ้ ขนาดหันหลังยังสวยอ่ะ เขาเลยรีบหันหน้ามาเลย
ช่างภาพปากหวานเนาะ
ดูข้างหลังก็สวย ดูข้างหลังก็สวย ข้างหน้าจะขนาดไหน
แสดงว่าเคยชิม แม่ครัวเปลี่ยนเรื่อยเลยนะ เปลี่ยนทุกวันเลยนะ
เปลี่ยนเรื่อยคนกินไม่เปลี่ยน
ต้องนั่งเหรอ
โตคู่ดาวกับตู้วิไสนี่เพิ่นกินตอนไหนถามเพิ่นแหน่เด้อล่ะเพราะว่าเพิ่นห่อปนกบ
อร่อยนะ
อร่อยไหม ไม่กล้าแย่งอ่ะอร่อย อร่อยมากไหม อร่อยมากเก็บไปกินเองไม่กล้าแย่งนะ อร่อยมาก <laughs> ผมอิ่มแล้วที่พูดอย่างเงี้ยก็คืออิ่มแล้ว ทานแล้วครับอิ่มแล้ว เมื่อกี้ไปถวายพระไม่ใช่เหรอ
เมื่อเช้าไปวัด
ออกไปวัด
ไปจังหัน
เขาเรียกอะไร เขาเรียกจังหัน
ใหญ่แล้ว มะเขือไปหมู ถ้าใครคนคิดไม่ทันก็คือไม่ทัน
ออกตรงนี้เลยก็ได้
ไปบัวก้อนหมูเลยแบบหมอ
ออกไปด้านนี้
วิดีโอ
สามรอบ ดังนั้นท่านใดนะครับที่มีความประสงค์ที่จะร่วมขั้นที่ รองรับให้ระลึกถึงคำว่าทุกขัง และรอบที่สามนั้นให้ระลึกถึงคำว่าอนัตตาเวียนซ้ายสามรอบหมายถึง การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม อันมีกามภพรูปภพอรูปภพ ด้วยอำนาจกิเลสตัณหาอุปทานก็จะเป็นทุกข์ไม่จบสิ้น ฉะนั้นจึงต้องทวนกระแสกิเลส เป็นการสอนธรรมชั้นสูง จึงได้พาศพเวียนซ้าย นี่คือความหมายนะครับในการเวียนศพรอบเมรุสามรอบ ซึ่งประเพณี แต่ละท้องถิ่นนั้นนะครับก็คล้ายๆกัน นะครับส่วนจะแตกต่างกันก็อยู่ที่ขั้นตอน นะครับจะก่อนหรือหลัง อย่างไรนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการถือปฏิบัตินะครับของแต่ละพื้นที่ ส่วนความหมายนั้นนะครับก็ เป็นความหมายเดียวกัน เพื่อให้เป็นไปตาม วัตถุประสงค์ของทางเจ้าภาพในการจัดงานฌาปนกิจนะครับมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ ได้ขึ้นจุดธูปเทียนนำไหว้พระสมาทานศีล อาราธนาธรรมตามลำดับนะ จะกรุณานะครับเป็นผู้ให้เกียรติอ่าน เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการทอดผ้า บังสกุลไตรรอง
ครับขณะที่ท่านประธานจุดธูปเทียนครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพนมมือด้วยนะครับ
ครับหลังจากที่ท่านประธานจุดธูปเทียนเสร็จท่านก็จะกราบนะครับแล้วก็เรียนเชิญครับ
พร้อมแล้วครับกราบ ว่าบูชาดอกไม้นะครับ
ภานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกา วิจาราธัมมาปีติสหกตาธัมมาสุขสหกตาธัมมาอุเบกขาสหกตาธัมมา
อาสาวะ ขยาวหัง พันเต ปังสกุระ จตุปัจจยทานัง สาธุโนพันเต
ยะถา เพียงทิโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุเลสเนจังวัน
ครั้งหลายครานะครับจน เสร็จสมบูรณ์ ก็ด้วย สถานที่ ฌาปนสถานตรงนี้ร่วมกันคนละไม้ละมือถือว่าเป็นการทำบุญอีกด้าน
ที่มาร่วม ใน พิธีสวดพระอภิธรรม เมื่อ 3 คืนที่ผ่านมา
อ้าวลำลาใหม่เขากล้องใหม่เขากล้องใหม่ เอาให้ลาใหม่ อ้าว เอาลาใหม่ได้ผมถ่ายวิดีโอให้แล้วเร็ว ไม่ถ้าลาใหม่อาจจะได้สร้อยได้อะไรน่ะ ไหนไหนของฝาก ของฝากอยู่ไหนไหนชูดิชูดิเข้าวีโอหน่อย เข้ากล้องหน่อยของฝาก ขอ นี่ขอให้เป็นสสวนะ สวยสมวัย
ถ่ายทั้งวันกินอะไรมั่งอ่ะ
อะผม วันนี้ยังไม่เอาวันนี้ถ่ายแล้ว สองรอบ พูดยังไงอ่ะ พูดดีๆมาตัดมุกผมได้ไง อ่ะ อ่ะ อ่า